สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูวุ้นมะพร้าวน้ำหอมกันนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้อากาศเขาเริ่มจะไม่หนาวแล้ว แล้วก็ช่วงกลางวันเนี่ยจะค่อนข้างร้อน เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาทำเมนูดับกระหายคลายร้อนกันค่ะ โดยก่อนที่เราจะไปเริ่มทำตัววุ้นมะพร้าวนะคะ เราต้องเริ่มจากการเฉาะมะพร้าวเอาน้ำออกมาก่อนค่ะ โดยการเฉาะของเราเนี่ยก็คือเราจะเฉาะเป็นห้าเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ปลายมีดเนี่ยงัดตัวเปลือกออกมาค่ะ โดยตอนที่ขั้นตอนที่เราเฉาะเนี่ยให้ออกแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ต้องระวังมือด้วยค่ะ เมื่องัดเอาฝาออกมาได้แล้วเราก็เทน้ำเก็บเอาไว้นะคะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาผ่าแบ่งครึ่งลูกกันค่ะ โดยเราจะใช้มีดเนี่ย คือมีดอันเนี้ยมันบิ่นไปแล้วนะคะ เราก็เลยเอามาไว้สำหรับเฉาะมะพร้าวโดยเฉพาะนะคะ เราจะผ่าแบ่งกึ่งกลางลูกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเฉาะไปเรื่อยๆ ค่อยๆใช้มีดเนี่ยเฉาะ แล้วก็เอ่อเรียกว่ายังไงดี ก็ใช้มีดเนี่ยสับไปเรื่อยๆนะคะ จนครบรอบกึ่งกลางลูกอะนะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเออมันสามารถใช้มือแยกออกมาแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งก็สำหรับเราถือว่าเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีวิธีที่ง่ายกว่านี้สามารถมาแชร์กันได้นะคะ หลังจากที่เราเฉาะผ่าแบ่งครึ่งลูกแบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาขูดเอาเนื้อมะพร้าวกันค่ะ โดยมะพร้าวที่เราใช้วันนี้เนี่ยเป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อของเขาเนี่ยจะค่อนข้างนุ่มนิ่มเลยค่ะ แล้วก็รับประทานง่ายนะคะ เราก็จะใช้ตัวขูดเนี่ยขูดเขาออกมาเป็นเส้นแบบนี้ แต่จริงๆแล้วใครจะใช้ตัวขูดที่ขูดมาเป็นแผ่นก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกได้เลย แต่ว่าเราอยากได้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ เราก็จะขูดเขาให้ค่อนข้างเป็นชิ้นหนานิดนึงนะคะ เพราะว่ามะพร้าวอ่อนเคี้ยวง่าย แล้วก็ได้กินแบบเต็มชิ้นเต็มคำแบบนี้ก็มัน มันจะทำให้เราอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะโดยระหว่างที่เราขูดเนี่ยต้องระวังอย่าให้ติดตัวเปลือกอ่อนด้านนอกของเขาออกมานะคะ เพราะว่าตัว ตัวที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยค่ะ เขาจะมีรสค่อนข้างฝาดนิดหน่อยนะคะ ก็อาจจะทำให้ตัววุ้นของเราเนี่ยเสียรสชาติไปได้นะคะ เวลารับประทาน เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงค่ะอันนี้นะคะ พอเราขูดเอาเนื้อออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถนำไปแช่น้ำเกลือได้นะคะ เพื่อให้เนื้อของมะพร้าวของเราเนี่ยยังมีสีขาวแบบนี้อยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบสำหรับการทำวุ้นมะพร้าวของเราในวันนี้นะคะ วัตถุดิบเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยน้ำมะพร้าวที่เราเฉาะออกมานะคะ เราใช้ทั้งหมด สามลูก สามลูกจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตรค่ะ ผงวุ้น หนึ่ง ช้อนโต๊ะบวกกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จะได้เป็นวุ้นที่ค่อนข้างกรอบค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครชอบวุ้นที่ค่อนข้างเละนิ่มเนี่ย ก็สามารถใช้เพียงแค่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ น้ำตาล เจ็ดสิบ กรัมค่ะ เพราะว่าน้ำมะพร้าวของเราวันนี้เนี่ยค่อนข้างมีรสหวานอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็สามารถปรับเพิ่มรสได้ตามชอบ แต่ว่าก็อย่าลืมชิมน้ำมะพร้าวก่อนด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ อันนี้สามารถใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เราจะกำหนดค่ะ วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากนำตัวน้ำมะพร้าวเนี่ยมาเทลงไปในหม้อหรือว่ากระทะนะคะ จริงๆแล้วใครจะใส่ใบเตยลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่ แล้วก็ตัวมะพร้าวของเราเนี่ยเขาหอมอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มลงไปค่ะ หลังจากใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงวุ้นตามลงไปค่ะ โดยผงวุ้นเนี่ยให้เราเทแบบกระจายกระจายแบบนี้นะคะ อย่าใส่ลงไปรวดเดียว ไม่อย่างนั้นเนี่ยผงวุ้นจะเป็นก้อนคนยาก แล้วก็จะทำให้วุ้นของเราไม่ประสบผลสำเร็จด้วยนะคะ หลังจากใส่ผงวุ้นลงไปแล้วเนี่ยเราก็เปิดไฟเลยค่ะ โดยวันนี้เราจะใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางไฟอ่อนนะคะ ในการตั้งน้ำมะพร้าวกับผงวุ้นของเราค่ะ หลังจากเปิดไฟแล้วเนี่ยก็ให้เราคนไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนจนกว่าตัวผงวุ้นของเราเนี่ยจะเริ่มละลายหมดนะคะ คนมาสักพักหนึ่งนะคะ ตัวน้ำมะพร้าวของเราก็จะเริ่มร้อนขึ้นจนมีควันขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ผงวุ้นเนี่ยเขาละลายหมดดีแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราใช้น้ำตาลทรายแค่ เจ็ดสิบ กรัมเท่านั้นเอง เพราะว่าตัวน้ำมะพร้าวของเราเนี่ยเขาทั้งหอมทั้งหวานอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าน้ำมะพร้าวของใครเนี่ยไม่ได้หวานก็สามารถเพิ่มน้ำตาลขึ้นไปได้นะคะ แต่ว่าก็อย่าเยอะจนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นเวลาที่เรารับประทานเนี่ยอาจจะรู้สึกหวานจนเลี่ยนเลยก็ได้นะคะ หลังจากใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วนะคะ เราก็คนต่อไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำของน้ำมะพร้าวของเราเนี่ยจะเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายละลายหมดผงวุ้นละลายดีที่เรียบร้อยแล้วเป็นน้ำใสๆเลยเนี่ย สุดท้ายนะคะ เราก็จะปิดไฟแล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปค่ะ หลังจากใส่เนื้อมะพร้าวลงไปแล้วนะคะ ก็ให้เราคนต่อนิดหน่อยค่ะ จนเนื้อมะพร้าวเนี่ยเขากระจายทั่วกันดีอยู่ในตัวน้ำมะพร้าวนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมนำเขาไปหยอดใส่พิมพ์ หรือว่าหยอดใส่ถ้วยได้เลยค่ะ วันนี้ถ้วยที่เราใช้เป็นถ้วยแก้วใสแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหยอดใส่ตัวเปลือกมะพร้าวที่เราขูดเอาเนื้อออกหมดเรียบร้อยด้วยนะคะ ใส่ใส่ในกะลามะพร้าวนะคะเพื่อนๆ อันนี้แล้วแต่เลยนะ จะใส่พิมพ์แบบไหนก็ได้ จะใส่ถ้วยใส่แก้วใส่จานชามแบบไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกเลย หรือใครจะใส่เป็นถาดใหญ่ๆก็ได้นะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ค่อยนำเขามาตัดแบ่งเป็นชิ้นๆให้สวยงามนะคะ หยอดใส่ถ้วยเสร็จแล้วต่อมาก็จะเป็นหยอดใส่กะลาแบบนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยเราเคยเห็นตอนที่ไปเที่ยวชายทะเลนะคะ แล้วก็เห็นว่าเขาทำขายแล้วหน้าตามันค่อนข้างน่ารักนะคะ ก็ถือเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัววุ้นมะพร้าวของเราด้วยนะคะ หยอดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะพักเขาเอาไว้ให้เขาอุ่นลง แล้วจากนั้นก็ค่อยนำไปเข้าตู้เย็นเพื่อทิ้งไว้ให้เขาเซตตัวนะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเท่านั้นเอง ตัววุ้นของเราเนี่ยก็เซตตัวดีแล้วนะคะ อันนี้ คือวุ้นที่สำเร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เตรียมนำเขาไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตัววุ้นที่อยู่ในกะลามะพร้าวเนี่ยเราก็จะเสิร์ฟทั้งกะลาเลยนะคะ ส่วนตัวที่อยู่ในถ้วยเนี่ยเราก็คว่ำเขาออกมาแล้วก็เสิร์ฟใส่จานได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูวุ้นมะพร้าวน้ำหอมของเราในวันนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เป็นเมนูที่ดับกระหายคลายร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่ารับประทานเข้าไปเนี่ยเขาทั้งหอมทั้งหวานแล้วก็เย็นๆชื่นใจแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ